พรรคประชาชนสมุทรปราการ
พนิดาเบอร์เจ็ดค่ะ
รัชนกเบอร์เจ็ดค่ะ
อาพิชัยเบอร์สี่ครับ
ต้องชนะสิทธิ์เบอร์สองครับ
ก้อยนิตยาเบอร์สิบเอ็ดค่ะ
เดียวีรพัฒน์เบอร์เจ็ดครับ
อบบุลเลอร์แสงพันธ์เบอร์แปดครับ
เทพฤทธิ์เบอร์เก้า
เย้
ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ พนิดาเบอร์เจ็ดพรรคประชาชน พรุ่งนี้พี่เท้งมาค่ะเลยต้องปฏิบัติการรีบติดเบอร์ เดี๋ยวพี่เท้งถามเฮ้ยพนิดาป้ายยังไม่มีเบอร์เหรอครับไม่ได้ เราจะเสียหน้าไม่ได้เพราะงั้น ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่เที่ยงคืนเป๊ะศูนย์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 ติดเบอร์ ขอบคุณทีมครับ
ความพยายามอยู่ที่ไหน
เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไป
สระอียังอยู่ไหม
ทำเป็นเล่นไป พนด พนดเบอร์เจ็ดเจ็ดสระตี สวย เรียบร้อย โอ้พี่ไอ้อันนี้ผลงานพี่ไอ้เหรอะฮะ
งานวันนี้ครับ
โอ้โหขึ้นไปนั่งอยู่ตั้งนาน
พี่บอกให้ติดให้เรียบครับผมก็ติดเรียบจริงนะเรียบจริง
<laughs> อ๋อลืมบีบ
ใช่แต่ว่าเบี้ยว
ลืมบีบว่าไงนะ
เบี้ยวก็ไปกิมมิกนะว่าให้คนขับเห็นว่าเอ้ยป้ายเลขมันเบี้ยวนะเราเลขอะไรวะอ๋อเลขเจ็ด
<laughs> เฮ้ย อ๋อเจ็ดแบบ เอียงเอียงเจ็ดแบบ
เจ็ดแบบคดีเด็ดเนี่ย
เออ
อืม
เออ
เลือกด้วยนะครับให้สมกับที่เราติดเบี้ยว
<laughs> ตั้งใจนะเมื่อกี้ขึ้นไปปีนนะ
เป็นที่มาครับว่าเจ็ดขยับ
เมื่อกี้ขึ้นไปปีนเองกับมือ
เอาถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้า
โหวตนะคะทุกคนโหวตโหวต
ถ้าถ้าผมจะทำงี้นะ ผมฝากพี่บอกคุณหน่อยว่าขึ้นลงขึ้นลงทำวันได้ปุ๊บก็จะได้
โหวตนะคะเมื่อกี้ป้ายพี่ยาอันนี้ป้ายน้องไอซ์เดี๋ยวต่อไปป้ายป้ายพี่ไม้ไปลุย สองคนนี้
เล่นอะไรกันอยู่ รู้สึกยังไงกันบ้างเหรอ
ดีใจที่ได้เจอมีอะไรฝากมานะคะ
ได้ค่ะ
ฝากด้วย
ขอให้ได้นะ สีส้มเนี่ย
สาธุ
เราเรารอมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วสีส้ม
<laughs> รอบนี้นะรอบนี้นะจัดตั้งรัฐบาลนะ
โอเค
เยือนพระสมุทรเจดีย์ทั้งทีจะธรรมดาได้ยังไงโอเคฝากพวกเราด้วยนะคะวันนี้
ได้อย่างได้รูปยัง
อยู่ที่พระสมุทรเจดีย์ฝากพี่อบเบอร์แปดแปดกุมภากาเบอร์แปดเขตปากน้ำไทยบ้านบางมือบางปมบางด้วนพนิดาเบอร์เจ็ดและนี่คือ
เลือกพรรคเบอร์สี่สิบหกครับผม
นี่ จำกันให้อ้วกไปเลย
เจอกันครั
ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
บ
ทีมเราทำงานมีความเสี่ยงหางานนี้ยาก ยากเลย